เอาแล้วครับต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็ อยู่วัดหลวงครั้งที่2 EP 2อยู่แล้วนะครับ ก็แก้รอวิชาสุขศึกษาเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะพาไปทำความสะอาดนี่แหละครับไม่มีอะไรมากครับผมก็ไปดูกันเลย ก็ ทำความสะอาดก็ไม่ <laughs> กวดวัดนะน้องๆก็ลืมไปนะผมก็ต้องมีเพื่อนมาทำด้วยอีก2คนนะครับ ผมชื่อนายอภิมุขไพโรจน์นะครับ ก็
ผมวรินทร์แซ่เราครับโอ้ผมสอนนันพิมผาครับ
แล้วก็
ผมชัยนัทลูกชาเอาชัยนัทอยู่ไหน
เดี๋ยวเราก็จะมากวาด
ผมชัยนัทครับ
แบบกวาดวัดทีละคนทีละคนนะก็ไปดูกันเลย
ผมชัยนัทครับ
โอเคนะผมก็ให้เพื่อนกวาดก่อนเลยแล้วกันอันนี้ก็วลินทร์แช่เรานะครับ ผมก็ให้เขาทำไปก่อนแล้วกัน เนี่ยนะคะก็ ทำจริงนะน้องๆ กวดดีๆดีมันจะเข้าไปนั่น กวดอย่างนั้นมันก็อยู่ที่เดิมดิเอ้ย
อยู่รวมกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยกวดเข้าไปที่รากไม้ดิกวดเข้าไปรากไม้หนูรากไม้หลังมือต้นที่เป็นคล้ายๆต้นตาลอ่ะกูไม่รู้จักต้นมัน นั่นแหละ
เนี่ย
ทำงานดีเหมือนกันนะเราน่ะ เฮ้ยให้มันเกลี้ยงให้มันเกลี้ยงด้วยเนี่ยให้มันเกลี้ยงด้วย เยอะเลยเยอะเลย เก่งว่ะเพื่อนไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปให้เพื่อนอีกคน ทำต่อเลยนะเดี๋ยวต่อจากผมด้วยนะครับผมก็ไป
เดียวไรได้ยิงได้แค่มองยิงห้างเท่าไร เอา ยิงเกเท่านั้น ยิงเย็นแก่ตัว
หนึ่ง
ก็เมื่อกี้เพื่อนก็ตัดไปแล้วนะครับผมก็ตามผมแล้วเนาะก็ผมก็จะมากวดผมก็จะมาเป็นคนเก็บนะเพื่อนก็ได้กวดไปแล้วเหรอ ถุงดำก่อน ตอบกันตอบกัน ก็เราก็ได้ถุงดำมาแล้วแล้วก็เก็บกันเลยนะครับน้องๆเฮ้ยถือเสื้อพี่หน่อยดิ เสื้อถือไฟผมนะครับไอ้ถือเสื้อนะครับถือเสื้อนะครับ ที่อะไรของมึงวะเนี่ย โอ้ แม่ง ที่อะไรกับกูรักด่าไว้สัส โอ้
ก็นายบอยจะท้าทาย ตรงมึงก็แหละ
ไป
บอมานี่
เมื่อกี้พระเจ้าอาวาสแกก็บอกให้ไปกวาดข้างบนต่อนะเดี๋ยวก็ เราก็ไปดูข้างบนกันเลยนะครับผมก็ stop โอเคครับผมก็เราก็จะมากวาดตรงนี้ต่อเนาะไหนน่ะ ถ่ายพื้นดิ ก็ ต้องกวาดให้เสร็จนะกวาดเยอะๆเนาะ เดี๋ยวเราก็ตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะท่านผู้ชม ก็เสร็จไปแล้วนะครับผมกับการทำความสะอาดวัดหลวงนะครับผมก็พวกเราทั้งสามคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะผมก็สวัสดีครับ